เลขประมูลพร้อมแนวทางเด่นจากเจ๊ฟองเบียร์ สวัสดีนะคะ มาเฟีย ชาแนลค่ะ ช่องสำหรับคนชอบตัวเลขค่ะ
คะสวัสดีทุกท่านเลย นะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการอ่ะ ไลฟ์สดนี้ นะคะจะพูด นะคะจะพูด ทุกสิ่งทุกอย่าง เลยไม่ว่าจะเป็นกระแส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจผิด แล้วก็ เป็นประเด็นประเด็นที่ถกเถียงแล้วก็เป็นประเด็นที่ดราม่า มากๆอ่ะอ่ะโอเคนะคะแคปนะคะ อ่ะพิมพ์เลขประมูลมาค่ะ หนูให้หนูก็ไม่ใช่ว่า แม่จะไปเล่นกันแบบขายบ้านขายรถซื้อกันมันก็ไม่ถูก นะคะอ่ะเลขประมูลของจริงนะคะ ใครรอเลขวิเคราะห์รัฐบาลสูตรสูตรนะคะอันนี้เลขประมูลมันไม่ใช่สูตรที่หนูคิดนะ เออเออทุกคนพิมพ์พร้อมมาค่ะหนูให้แคปแล้วนะคะ ถ้าไม่เข้าอย่าด่า แค่นั้นแหละเพราะหนูก็ไม่ใช่เก่งขนาดนั้นนะคะถามว่าเข้ามาสองสามงวดติดแล้วนะคะงวดนี้จะหลุดก็ไม่แปลก อ่ะแคปค่ะ แคปค่ะ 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 ฝากกดถูกใจลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะคะมีใครเห็นลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดไหมคะ มีใครเห็นลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดไหมคะมีใครเห็นลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดไหมคะเจ๊ฝากกดถูกใจลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดด้วยนะคะบ้านหวยนะเชเนาะฝากกดหัวใจให้กับบ้านหวยนะเชด้วยนะคะใครจะซื้อหวยรัฐบาลงวดนี้ก็สามารถ add ไลน์ไปซื้อไปแทงได้เลยนะเป็นร้านฝากแทงนะไม่ใช่เว็บไม่ต้องสมัครนะ add ไลน์ไปแล้วส่งเลขส่งโพยโอนเงินได้เลยค่ะถูกแล้วแจ้งหมายเลขบัญชีได้เลยจ่ายจริงจ่ายไวโอนไวจ่ายจริงนะคะบ้านหวยนะเชสามตัวตรงแปดร้อยห้าสิบบาทสามตัวโต๊ดบาทละร้อยยี่และสองตัวบาทละเก้าสิบห้าเอ้ยไม่ใช่แม่พูดผิดสามตัวตรงแปดร้อยห้าสิบ สามตัวโต๊ดบาทละร้อยสามสิบและสองตัวบาทละเก้าสิบห้า อ่ะ ใครแคปแล้วนะคะใครแคปแล้วกดสองล้างหน้าจอค่ะ ใครแคปแล้วกดสองล้างหน้าจอให้เจด้วยนะคะ ใครแคปแล้วกดสองล้างหน้าจอค่ะ ใครแคปแล้วกดสองล้างหน้าจอค่ะ ต่อไปเป็นเลขประมวลเอ่อเป็นเลขวิเคราะห์นะคะ เลขประมูลไม่ใช่เลขเจนะคะ เป็นเลขที่เขารวบรวมข่าวสารข้อมูลและส่งมาให้ นะคะใครแคปแล้วนะคะกดสองล้างหน้าจอค่ะใครแคปแล้วกดสองล้างหน้าจอค่ะต่อไปเป็นเลขวิเคราะห์นะคะ เป็นเลขวิเคราะห์จากสูตรคำนวณนะคะ ต่อไปเป็นเลขวิเคราะห์จากสูตรคำนวณค่ะ ใครแคปแล้วกดสองล้างหน้าจอนะคะไม่มีใครกดสองเลยเน็ตช้าหรือไง สัญญานะไม่เข้าห้ามด่านะคะหนูไม่ใช่เทพเจ้านะคะอ่าหนูไม่ใช่เทพเจ้าและหนูก็ไม่ใช่เทวดานะคะที่จะสามารถลุล่วงได้นะคะว่าเลขจะออกตัวไหนเจให้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งนะคะเจให้เป็นเพียงแนวทางในการอ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเท่านั้นซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นะคะไม่ต้องฝืนไม่ต้องแบบว่าอ่ะฉันซื้อได้ฉันก็ซื้อฉันซื้อไม่ได้ก็ไม่ซื้อแค่นั้นแหละค่ะ ห้าเก้าเลขปิดแล้วค่ะห้าเก้าเลขอันเลขปิดแล้วค่ะ อ่ะ เพียงแนวทางในการซื้อคุณซื้อได้คุณก็ซื้อคุณซื้อไม่ได้คุณก็ไม่ซื้ออันนี้เป็นเลขประมูล ห้าเก้า นะคะ เจ๊อ่ะให้เอาจริงๆนะเจ๊พูดไปนานแล้วนะห้าเก้าอ่ะกับห้าแปดอ่ะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ อ่ะกดสองล้างหน้าจอค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้เด่นที่หนึ่งกับสองนะคะหนึ่งกับสองเจ๊คิดว่าน่าจะต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนเด่นหนึ่งกับสองฟันที่สองค่ะรัฐบาลงวดนี้ เด่นที่หนึ่งกับสองเจ๊ฟันที่สองนะคะรัฐบาลงวดนี้ อ่ะโอเคนะ เด่นหนึ่งกับสองฟันที่สองนะคะขออนุญาตกลับมาที่กล้องหน้าเด้อพี่น้องค่ะ เด่นหนึ่งกับสองฟันที่สองค่ะอ่ะแม่แคปให้หนูด้วยนะ แคปค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้เด่นที่หนึ่งกับสองเจ๊ฟันที่สองนะคะ เข้าใจใช่ไหม เราไม่ต้องพูดถึงเลขประมูลแล้วถ้าพูดถึงเดี๋ยวร้องไห้อีกนะคะ เด่นหนึ่งกับสองฟันที่สอง อ่ะเด่นหนึ่งกับสองฟันที่สองนะคะ เด่นหนึ่งกับสองฟันที่สองค่ะ เด่นหนึ่งกับสองฟันที่สอง หนูจะพูดซ้ำๆไงเพราะว่าคนไม่ค่อยเข้าใจบางคนเข้าใจยาก ป้าเด่นหนึ่งกับสองนะป้านะ อ่าว่าสั้นว่าป้าจ๋า อ่ะ งงไหมคะแบบนี้เรียกว่างงไหม อ่ะหนูถามก่อน งงไหมคะ มีใครงงไหม หนูลงให้ในกลุ่มสสมาชิกบอกว่างงค่ะ งงค่ะ อ่ะไม่ต้องอายนะใครงงพิมพ์งงใครไม่งงพิมพ์ไม่งง ฉันคิดเอง อาศัยว่าเออเราจับแนวทางเป็นเองบ้างเนี่ยเจ๊ว่าสบายมากๆเลยนะแล้วก็จะเป็นคนที่ถูกหวยได้ง่ายๆเลยนะ ถ้าคนรู้ถ้าคนคิดเป็นวิเคราะห์ได้ สามตัวให้สี่หาง หนึ่ง สอง เก้า สี่ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปดและห้า สอง แปดสูตรตารางทักษะเด่นมากๆที่สุดเลยคือสองอยู่ตรงกลาง นะคะสามารถจับคู่ได้นะคะ อ่ะไอตารางทักษะนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงเยอะใครๆก็รู้จักใครๆก็เคยเห็นมาทั้งนั้น นะคะเออตารางทักษะเดลินิวเดลินิวไทยรัฐเยอะแยะไปหมด นะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่รูดก็วิ่งเอาค่ะ ทำไมอะแม่ ฮานอยหวยหุ้นเรายังรูดได้เรายังวิ่งได้ หวยรัฐบาลไทยเนี่ยเราจะวิ่งเราจะรูดไม่ได้เลยเหรอ แต่เจ๊นะ ล่างนะล่าง งวดนี้เจ๊เจ๊จะวิ่งอ่าวิ่งสอง บนล่าง นะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามมาเฟียชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ